เป็นที่ของเอกชนซึ่งตรงนั้นนะครับนำไปสู่ความกังวลใจและปริวิตกและนำไปสู่การที่หลวงพ่อท่านก็มีดำริว่าควรจะถวายที่ทั้งหมดมาของการประชุมในวันนี้และเรื่องจะไม่สำเร็จไปได้ครับถ้าไม่มีการร่วม
ใหญ่ ผูกคอตายหลายศพเพราะไม่มีเงินที่จะเดินกิจการปิดกิจการโต๊ะคนโต๊ะท่านไปว่าเลี้ยงด้วยขยะ เพราะตอนนั้นเริ่มเปิดรับขยะ ของไม่ใช้เนี่ย รองเท้าข้างเดียวก็เอาบ้านโน้นหายข้างบ้านนี้พอเราไปถากถางทำปลูกกล้วยพอกล้วยจะตกเครือเขาบอกขอคืนเถอะ เป็นถึงอาจารย์สอนธรรมศาสตร์เลยนะไปซื้อดีกว่า บวกกับจังหวะนั้นดีพอดีเลยเทปคัสเซ็ตกับหนังสือ หนังสือเรื่องปุ๋ยมนุษย์เนี่ยเล่มเดียวขายได้สิบคู่กับสมัครสุนทรเวชเด็กวิ่งขาย เทปขายได้ร้อยกว่าล้าน ก็เลยซื้อซื้อซื้อที่ดินกัน เพราะไปติดต่อขอรัฐบาล ไปด้วยตัวเองนะ บอกขอยืมให้สักร้อยห้าสิบล้านก่อนหลวงพ่อจรัญ ไปเล่าให้ท่านฟังว่าอยากซื้อที่อยากไกลคนแล้ว ท่านเห็นด้วย องค์ละห้าหมื่นนี่เยอะเลยก็รวบรวมรวบรวมรวบรวม ซื้อได้เรื่อยๆไม่งั้นป่านนี้ต้องมาซื้อราคาเดิม ห้าไร่สามสิบตารางวา ซื้อราคา ร้อยยี่สิบสองล้านพอมานามาขึ้นเป็นร้อยยี่สิบ ต้องซื้อ เพราะไม่มีที่วางของปัญหาใหญ่ที่สุด ผลที่สุดตะกี้เนี่ยเสียดายไม่ได้เอามาเดี๋ยวไปดูข้างล่าง คนที่ได้ไปเนี่ย พี่ชายเก็บไว้ และไอ้น้องสาวเนี่ยไปงาน ฉลอง สมรสอะไรของเขา ไปฮันนีมูนคืนให้เขา เขาก็ให้ไอ้เด็กที่เก็บเนี่ยคนละหมื่น มันมาไม่ได้สักบาทนึงนะตอนนั้น เอาเอานั่นไป วัดเนี่ยสวยงามได้เพราะไอ้คนตกงาน เพราะว่า ไม่มีอะไรเนี่ยดอกไม้ กระทรวงพม ไม่ต้องช่วยแล้ว เราขอช่วยตัวเอง วัดนี้ก็ช่วยตัวเองมาได้
นายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ก็ อยากจะเล่า เรื่องเกี่ยวกับกรณีที่มูลนิธิทนาย
พอไหมทำไมพอเอานี่ไป ให้ใครเอากระดาษทิชชู่ให้ ครับเช็ดมือเช็ดเช็ด
อันนี้ของที่สวนได้ป่ะ
ถ้าไม่พอเอานี่ไปนี่สามสามแพ็คเอาไปใส่เนี่ยทั้งหมดเลย ไปใส่
ก็ วันนี้ก็มีการจัดแถลงข่าวโครงการร่วมบุญถวายที่ดินวัดสวนแก้วนะครับ เนื่องจากว่า ที่ดินส่วนใหญ่ใน ใน วัดสวนแก้วเนี่ยจะเป็นของมูลที่สวนแก้วนะฮะแล้วก็มีที่ดินต่างจังหวัดด้วย ฮะมี ที่จันทบุรีระยองอยุธยาสุราษฎร์บุรีรัมย์ปราจีนสมุทรสาครกำแพงเพชรและตาก รวมที่ดินทั้งหมดเนี่ยที่มีโฉนดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่กว่า มีนสสามก็ สี่ร้อยสิบเก้า ไร่แล้วก็มีเอกสารสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง สี่ร้อยสี่สิบ ไร่รวมก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ไร่ แต่โดยเฉพาะใน ใน ในเขตบางเลนเนี่ยหรือวัดสวนแก้วเนี่ยมี สองร้อยสิบหก ไร่ที่ยังไม่ได้โอนนะครับ ซึ่งที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของมูลนิธิ พอเป็นของมูลนิธิเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาในอนาคตถ้าเกิดว่า วันใดวันหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเกิดไม่อยู่แล้วไม่ว่าด้วยเหตุผลใดนะครับ อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการจำหน่ายจ่ายโอน เพราะว่าถ้าเป็นที่ของมูลนิธิก็เหมือนเป็นที่ของนิติบุคคล สามารถจำหน่ายจ่ายโอนได้และอยู่ในการบังคับคดีได้ ก็ในเรื่องนี้เนี่ยก็มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะฮะ อย่างเช่นสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งก็ก็เป็นตัวอย่างนะไม่ขอเอ่ยชื่อ เอาละประเด็นต่อไปก็คือว่า ในเมื่อ มูลนิธิเนี่ยมีที่ดินเยอะเนี่ย ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ย อาจจะมีการนำที่ดินของมูลนิธิไปขาย แต่ถ้าที่ดินเนี้ยโอนไปเป็นของวัดแล้วเนี่ยก็เป็นที่ธรณีสงฆ์พอเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ย ไม่สามารถจำหน่ายจ่ายโอน ได้ไม่อยู่ในการบังคับคดีมันก็จะเป็นของสงฆ์ไปชั่วกับชั่วกันนะฮะ ปัญหาต่อไปก็คือว่าในการโอนที่ดินเนี่ย สองพันสี่ร้อย ไร่เนี่ย ใช้ใช้เงินมหาศาลนะครับ เป็นเงินประมาณที่คร่าวๆที่เราคิดกันประมาณหกสิบล้าน นะหกสิบล้านบาทเนี่ย เราจะก็เราจะต้องบอกบุญ ในการบอกบุญเนี่ยมันก็จะมี เรื่องของการเรี่ยไร ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ย ตามพระราชพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ย มก็ต้อง เสนอคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรประจำจังหวัด หรืออำเภอนะตามตามเมื่อกี้ได้ได้แถลงไปแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอำเภอบางใหญ่
ครับ
อ่าเป็นคนดูแลนะครับ
ผมใหญ่
แล้วในพรบควบคุมการเรี่ยไรเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายเถรสมาคมคือคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่องควบคุมการเรี่ยไรพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ย กฎเนี้ยก็จะต้องมีการขออนุญาต ไปตามลำดับชั้น ซึ่ง การ ที่เราจะ ขอเงิน หรือขอรับบริจาคเงิน เกี่ยวกับการเสียค่าธรรมเนียมประมาณหกสิบล้านบาทเนี่ย เราก็ต้องบอกบุญ แล้วเราก็จะทำให้ถูกกฎหมายก็คือ ทำให้ถูกตามพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรและคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่องการเรี่ยสองห้าสามเก้าเราจะเป็นโมเดล ว่าต่อไปเนี่ยถ้ามีการบอกบุญในลักษณะแบบนี้ ก็จะ เสนอคณะกรรมการไม่ใช่ไปนึกอยากจะขอเรี่ยไรก็เรี่ยไรไปเรื่อยเลยนะฮะแล้วมันจะเป็นโมเดลวัดแห่งนี้จะเป็นโมเดลในเรื่องของการโอนที่ดิน มูลที่สวนแก้ว สองพันสี่ร้อย ไร่ให้เป็นสมบัติของวัด สอง ในเรื่องของการบอกบุญในเรื่องต่างๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ดินประมาณหกสิบล้านนี่นะอาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยก็จะต้องขอเรื่องการเรี่ยไรด้วย วันนี้จะมีการจัดประชุมเชิญหน่วยงาน ระดับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ส่งตัวแทนมาแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ส่งท่านรองผู้ว่ามาแล้วกรมที่ดิน อธิบดีกรมที่ดินก็ส่งตัวแทนมาพุทธชาติพุทธจังหวัดนนทบุรีแล้วก็อำเภอบางใหญ่นะหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาหมดเลยทุกหน่วยงานเลยวันนี้นะฮะเราก็เลยต้องมีการประชุมแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอเราจัดการเรื่องเกี่ยวกับ เ, เรื่องการขออนุญาตควบคุมการเรี่ยไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะขอรับบริจาคเพราะตอนนี้เราก็เปิด
บัญชี
บัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นบัญชีในนามของ
วัดสวนแก้ว
วัดสวนเอ้วัดสวนแก้ว ก็คือบัญชีนะฮะ
ธนาคารกรุงไทย
บัญชีเลขที่หกหกสี่ ขีดหกขีดเก้าหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ขีดศูนย์เนี่ย เป็นบัญชีวัดสวนแก้วเพื่อโครงการร่วมบุญถวายที่ดินวัดสวนแก้ว
ธนาคารกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เกตเนี่ยเนี่ยบัญชีเนี้ยเดี๋ยวเราจะนำไปยื่นขอ ให้มันถูกต้อง ตามกฎหมายเถรสมาคมนะฮะแล้วก็จะเป็นโมเดลของวัด
ครับ
ฮะเนี่ยบัญชีเนี้ย
ครับ
ที่เราเปิดไว้เผื่อนี้เชิญมหามีต่อเลยครับสักนิดนึง
ใช่ครับ ครับที่เจตจำนงของหลวงพ่อเนี่ยในนามของประธานกรรมการมูลนิธิสวนแก้วท่านต้องการที่จะมอบที่ของมูลนิธิทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ที่ที่เป็นทุนนะที่ที่เป็นสมบัติของมูลนิธิเนี่ยครับในส่วนที่เกินมาเนี่ยให้เป็นสาธารณสมบัติของวัดสวนแก้ว ถ้าเกิดว่ามีการมอบสำเร็จแล้วเนี่ยครับเป็นการถวายที่ธรณีสงฆ์ครั้งใหญ่
ใหญ่
ที่สุดในประเทศไทยในยุคปัจจุบันเนื่องจากว่าที่ดังกล่าวนั้นนะครับ จะมีประโยชน์กับพุทธศาสนิกชนในการที่มาช่วยเหลือผู้ยากไร้ในการมาสร้างกิจกรรมต่างๆเพื่อสาธารณสงเคราะห์ซึ่งเป็นกิจการของคณะสงฆ์อยู่แล้วซึ่งหลวงพ่อพระราชธรรมนิเทศหลวงพ่อพยอมเนี่ยท่านทำมาตลอดครับและประการสำคัญที่สุดก็คือว่าที่ธรณีสงฆ์ดังกล่าวหลังจากได้รับการโอนถูกต้องโดยชอบแล้วเนี่ยนะครับเป็นที่ได้รับการป้องกันตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มิให้จำหน่ายจ่ายโอนไปโดยไม่ชอบครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยแล้วก็ชาวพุทธทุกคนเนี่ยครับที่ได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยควรจะร่วมกันในการถวายที่เป็นพุทธบูชาเพื่อประโยชน์ของลูกหลานและชาวพุทธต่อไปในอนาคตครับ
เสริมนิดนึงครับ ที่มีอยู่แล้วนะไม่ได้ซื้อที่นะ ที่เป็นของมูลนิธิสวนแก้วแล้วเพียงแต่ หาทุนในการเสียค่าธรรมเนียม ในการโอนเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่หลุดลอยแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
และก็อย่างหนึ่งในการที่จะบริหารจัดการเรื่องเงินตัวนี้เราก็จะมีหน่วยงานราชการ
ครับ
นะเข้ามาตรวจสอบ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบในการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะเข้า
ครับ
ในการโอนเข้ามูลนิธิ
ครับ
นะฮะแล้วก็เราจะทำให้ถูกถูกกฎหมายทุกอย่าง
ถูกต้องโปร่งใสและชัดเจน
อ่าแล้วก็ทุกอย่างตรวจสอบได้เวลาได้เงินมาเนี่ยเวลาไปจ่ายอะไรเนี่ยเราก็จะทำบัญชี
รายรับรายจ่าย
ให้ทางคณะกรรมการควบคุมการเรียรัยประจำจังหวัดดูแล้วคนที่ทำบุญในครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำบุญก็เรียกว่าได้บุญแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ดินมีแล้ว
ครับ
เหลือแต่ค่าธรรมเนียมโอนอย่างเดียวนะครับหกสิบล้านบาทก็ยังไงก็ทุกท่านก็เตรียมตัวไว้นะครับเนี่ยเลขบัญชีนี้แหละครับที่จะบริจาคแล้วก็ เข้าไปร่วมบุญกัน
ครับวัดสวนแก้ว
ถือว่าซื้อซื้อบุญไปจน ตายกี่ร้อยชาติมันก็ยังอยู่เป็นสมบัติของสงฆ์นะครับ
ครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเตรียมที่จะ บริจาคค่าธรรมเนียมการโอนที่ดินที่ดินมีอยู่แล้วครับครับ สองพันสี่ร้อย ไร่ครับ
ก็รู้สึกสบายใจว่าเราวัดเราคงไม่มีปัญหาเหมือนที่ก็เป็นข่าวกัน ว่าถูกที่ดินถูก ถูกยึดไปไปครองเป็นของชาวบ้าน อะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเรามีเห็นบทเรียนตอนนี้หลายวัดที่ดินวัดที่ดินมูลนิธิ ถูกชาวบ้าน ลุกเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้เป็นที่ธรณีสงฆ์ถ้าเราทำซะอย่างนี้แล้วก็เชื่อว่าภายหลังไปเนี่ยใครจะมาอยู่แทนเราเรามรณภาพไปแล้วเขาก็คงจะไม่มีปัญหาลำบากยุ่งยาก
ก็
เอาญาติโยมถ้าจะเห็นด้วยว่า อยากจะร่วมด้วยช่วยค่าโอนก็ ติดต่อผ่านมาทาง มูลนิธิกองธนากองทัพธรรมหรือทางวัดอีก เพื่อจะรวมตัวกัน ใช้ค่าโอนเข้าให้เป็นของวัดให้เสร็จสิ้น